สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับครูติ๊กกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ เด็กๆเป็นอย่างไรกันบ้างคะ สบายดีกันทุกคนนะคะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้ครูติ๊กก็จะมาสอนนักเรียนกันเรื่อง นั่นก็คือเรื่องจิตวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าจิตวิทยาศาสตร์หมายถึงอะไร จิตวิทยาศาสตร์นะคะ ก็คือลักษณะหรือว่าพฤติกรรมของแต่ละบุคคล ก็คือของนักเรียน ที่เกิดขึ้นจากการใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ในการศึกษาเรื่องต่างๆทางวิทยาศาสตร์นะคะ จิตวิทยาศาสตร์ก็จะมีอยู่หลายลักษณะนะคะ ซึ่งเด็กๆก็มีกันอยู่แล้วนะคะ ไปดูว่ามีอะไรบ้างค่ะ ข้อแรกเลยค่ะนะคะ ก็คือมุ่งมั่นในการทำงาน มีความตั้งใจ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็จะทำให้เสร็จบรรลุเป้าหมายนะคะ นั่นคือมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน และสอง เป็นคนช่างสังเกต ช่างสงสัย เมื่อสังเกตแล้วสงสัยก็จะเกิดคำถามขึ้นมานะคะ ต่อไปค่ะ ความใจกว้าง เป็นคนใจกว้าง หมายถึงเป็นบุคคลที่ยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น หรือว่าความคิดเห็นใหม่ๆอยู่เสมอนะคะ ต่อไปค่ะ ความละเอียดรอบคอบ นักเรียนเป็นคนมีความละเอียดรอบคอบไหมคะ ก็หมายถึงว่าเมื่อนักเรียนทำงานส่งครูนะคะ นักเรียน นักเรียนก็ต้องตรวจดูให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เป็นบุคคลที่มีการวิเคราะห์ นักเรียนวิเคราะห์ไหมคะ ไตร่ตรองข้อมูลที่จะนำมาใช้ และมีความละเอียดรอบคอบก่อนตัดสินใจ หรือว่าก่อนที่จะส่งงานครู นักเรียนต้องตรวจดูให้เรียบร้อยก่อนใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ความมีเหตุผล เป็นบุคคลที่ยอมรับในคำอธิบาย และก็เมื่อมีหลักฐานหรือว่าข้อมูลต่างๆมาสนับสนุนอย่างเพียงพอ นักเรียนมีกันทุกข้อนะคะ จิตวิทยาศาสตร์ที่ครูพูดมาต่อไปค่ะ ความเพียรพยายาม เป็นบุคคลที่ไม่ท้อถอยกับอุปสรรค หรือหากมีความล้มเหลวในการทำงาน จะมีความแน่วแน่ในการหาคำตอบ จนได้ข้อมูลที่ดีออกมานะคะ มีความเพียรพยายาม มีความตั้งใจนะคะ ต่อไปค่ะ ความรับผิดชอบเป็นบุคคลที่ไม่ละเลยหรือหลีกเลี่ยงงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ เมื่อครูสั่งการบ้านหรือว่างานไปทางการเรียนออนไลน์นะคะ นักเรียนก็ทำกันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคนทุกวิชานะคะ ความซื่อสัตย์เป็นบุคคลที่สังเกตและบันทึกข้อมูลต่างๆตามความเป็นจริง โดยไม่มีความลำเอียงหรือมีอคติต่อข้อมูลนั้นๆนะคะ เป็นคนมีความซื่อสัตย์ นักเรียนมีความซื่อสัตย์ไหมคะ เมื่อเจอเงินหล่นนักเรียนก็เอาไว้เองหรือว่าเอาไปให้คุณครูถามว่าเป็นของใครนะคะ ถ้ามีความซื่อสัตย์เราก็จะเก็บแล้วก็ไปมอบให้คุณครูถามหาเจ้าของกันนะคะ ไม่ได้เก็บเอาไว้นะคะ ต่อไปค่ะ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับจิตวิทยาศาสตร์ ซึ่งคุณครูเชื่อว่าเด็กๆของคุณครูมีกันทุกคนนะคะ หลังจากนี้คุณครูก็ฝากให้นักเรียนนะคะ กลับไปอ่านในหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ หน้าที่ห้าถึงหน้าที่สิบเก้านะคะ เป็นการทบทวนทั้งหน่วยนะคะ ซึ่งเป็นหน่วยที่หนึ่งและหลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เด็กๆเนี่ยทำกิจกรรมทบทวนท้ายหน่วยในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่สิบถึงหน้าที่สิบสามมีทั้งหมดสิบห้าข้อนะคะ ซึ่งเป็นข้อช้อยนั่นเองนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ